งามแฮง
งวดนี้ โอ้ย
อีกเลยจ้า สีขาว
เอาถือว่าพอได้เก็บอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะเอาพออีกแล้วจ้าสามดอก
ใช่ล่ะ
แต่ว่าอัน
โอ้โอ้ยเห็ดละโงกขาวตัวนี้
อืม แต่ก่อนบ่ได้ไปอัน
เก็บเอา
หมองเมื่อวานเด้อพี่น้อง ว่าสิบ้ามือไปเนาะ
หาไป ทุกหมอง
หมองเมื่อวานมันไกลแน่นะ
หมองไหนเคยไปก็ไปไปเลาะไปเบิ่งเนาะ
แม่น
ยาย บ่มีก็บ่ไปบาดนี่ หาไปหมองไม่เรื่อยๆ ใช่ล่ะ
พี่เด้อพี่พี่
เบิ่นล่ะบ่ โอ้ยพุ่น
ดอกงามเลย อู้ว่าสิบ่
เออถ้าดอกแนวนี้ไข่อยู่ไดนี่
ว่ามันสิบ่ออกของเพิ่น
มึง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องทุกๆคนทั้งในประเทศและต่างประเทศ พอกันวันที่ยี่สิบเอ็ดจ้ะพี่น้องมิถุนายนหกแปดเนาะจ้ะ วันนี้เขาป้าคือเขาอยู่เนาะพยากรณ์เนาะ
แม่น
วันนี้มาซ้ายเนี่ย
พูดตะเว้นตะเว้นก็ขึ้นละ
เออแม่นจ้ะพี่น้อง พิกัดกับเฮากะวัดผู้พระลานสูงแหละพี่น้องอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลเนาะจ้ะสิโศกสิมานกะจะมาลุ้นน้ำกันจ้า
มาหอดก็ อยู่ข้างทางว่าย่ายว่าพ่อแล้วเพิ่นว่า
บ่ได้ดอกเลยพี่น้อง
เออ บ่หลายดอกนี่สองดอกเพิ่นว่า
สามดอก
สามบ่
สาม
นั่นนั่นโอ้ยนั่น
นี่ดิ
เอาเอาเอาเก็บมาเก็บมา
เอา น้อยๆดอกกับมวนเด้อพี่น้อง
เออ เออ
เนาะ
ไว้
เฮ็ดนานย้อยออกวันหลายเด้อพี่น้อง
กำลังเริ่มถ้าแนวนี้เนาะ
แม่น
ถ้าพ่อได้เก็บเนี่ย ผุนกำลังแตกออกจากดิน
โอ้ยบ่เห็นไข่มันนี่เหนียวนี่
เมื่อวานเก็บอยู่ห่างกันเนาะ
อืม
นี่ที่ไหน
อีดิ โอ้ยไข่มันอยู่ในดินตัวนี้
เออแต่ว่าแตกเลยนั่น โอ้ย มองไหนก็เริ่มแล้ว ช่วงนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
พอดีฝนกะบ่ตกสองมือเนาะ มือหนึ่ง
ว่า นี่บ่ฮู้ว่ามันตกบ่
แต่ว่ามือนี้จัก สิตกบ่ตกมือนี้แต่ว่าแดดแจ่มแต่เช้าเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเขาไปเบิ่งอยู่หันกันเด้อ หันมองก็เก็บเมื่อวาน
แดดขนาดเลย
จูมจ้ะ โอ้ย โอ้ยเห็ดปุ่งจ้ะพี่น้อง เห็ดปุ่งดงเลย ครับผงขาวจ้ะ โอ้ยมันเถาจ้ะพี่น้อง เอาได้ดอกเดียว ของหัวยองจ้ะ โอ้ยยังงามอยู่ ตัวนี้แบบ สองดอกจ้ะ โอ้ย ออกบ่หลายปานใด เดี๋ยวยางไป
นี่ได้เท่านี้
บ่
เอา
นี่บออยู่นี่
หามันก่อน
คุณออกคนไปทั้งเทิงคนนี้
บ่
กูเห็นอยู่หันสี่ดอก
โอ้แดดแจ่มเลยพี่น้องมัน ถ้าแดดแนวนี้คาดว่าอีกจัก สามสี่มือเนาะใหญ่เนาะ
ดอกบ่เนาะ หมูเขายังออกไปเที่ยวเนาะบ้านเขาเนาะ
แม่น คิดว่าที่ออกคือกันนี่ คือว่าธรรมดาบ้านทั้งเขาออกก่อนเนาะ ทั้งน่าจะรวยสิออกรุ่น หาเบิ่งมองเคยเก็บละพี่น้องเอ้ย มองได้เคยเก็บโฮมได้เคยเก็บก็ไปเลาะไปเบิ่ง นึกค่าเพิ่นออกให้ ได้ก่อนฮะนั่นได้ก่อนควักละ อ่ะหาไปเรื่อยๆละมื้อนี้ ได้มองละดอกสองดอกสามดอก สี่ดอกก็เอา
งามเลย
ก็ได้ แกงอยู่ งามอยู่บ่
เอองามอยู่
โอ้เนาะ
ยี่ดอก
ออกหน่อยแท้
เนาะ
คือบ่ออกโมละสี่สิบห้าสิบคือเขาเนาะ ใช่ล่ะ
แต่ว่าอัน
โอ้โอ้ยเห็นละโงกขาวตัวนี้
อืม แต่ก่อนบ่ได้ไปอัน
เก็บเอา
มองเมื่อวานเด้อพี่น้อง ว่าสิบามือไปเนาะ
หาไป ทุกมอง
มองเมื่อวานมันไกลแน่นะ
มองได้เคยไปก็ไปไปเลาะไปเบิ่งเนาะ
อืม
ยาย บ่มีกับบ่ไปบ้านนี่ หาไปมองไม่เรื่อยๆ ใช่ล่ะ
พี่ดอกพี่พี่
เบิดละบ่ โอ้ยพุ่น
ดอกงามเลย อู้ว่าสิบ่
เออถ้าดอกแนวนี้ไข่อยู่ไดนี่
ว่ามันสิบ่ออกของเพิ่น
โอ้ ยมึงมึงมึง ดอกแนวนี้งามอยู่นี่พุ่นพี่น้อง
นะ ว่ามันสิบ่ได้เก็บเฮ็ด
เอ้ยเป็นหมูใหญ่มึงแล้วนี่เนาะ
เนาะบ่มีแมงจอเลยเนาะ
แม่น เฮ็ดงวดนี่ล้ำสิออกงาม แม่นมันออก
ถ้ามาเดือนเดือนกรกฎาแล้วพี่น้องเฮ็ดออกหลายแห่ง ตามได้เก็บปีกายเนาะ
แม่น เอาหาเบิ่งอีกบ่ แถวมันนี่บ่มีอีกบ่
เอามันเพิ่นก่อน
บ่เคลียร์เบิ่งคือจังตุ้นตูน
อ๋อ กำลังบานใหม่เนาะ
แม่น
ไปเปลี่ยนปนเพิ่นก่อน
หมู่นี่สามดอก
อืม ยามมันยามบ่มีนี่จังแสบจ้ะพี่น้อง ยามมันมีเฮาก็จงไว้แต่เป็นเสือเนาะ
กำลังเป็นอู
อืม
โอ้ยเป็นแม่ตูมสีดอกใหญ่ดอกงามครับ
โอ้ย ยังใส่ได้อยู่น่ะ
อุ้ยได้แล้วเนาะ
โอ้ยเอาออกไปยังถุงเถาเปื่อยแท้
เออเอาเอาออกโลด
เปื่อยเนาะ
แกะออกบ่ต้องล้างน้ำขูดออกที่ดีตัวไหนมันสะอาดสะอาดพี่เนาะ แกงเลยบัดนี้โอ้ยนี่มันแสบพี่น้องเอ้ยหอม
จริง
ไอ้เลาะเบิ่งอีกเบิ่ง พ่อหมอสองดอกสามดอก
ออกบ่หลายเนาะออกบ่หลาย
แม่น
ออกบ่หลาย
เก็บไปเรื่อยก็เต็มตาเองบาดนี่ มีบ่เฮ็ดผลอีตันอีเติน
คนที่กันก็บ่มี
อีตันกับพ่ท่านออกประเภทเฮ็ดเพิงยังบ่ท่านออกเนาะ
แต่ว่าทางเขาหันออกอยู่เลย
พูดใหญ่เฮ็ดหยังออกห่วงห่วงบัด
พออีกแล้วพญาคอน
นั่น พออีกแล้วพออีกแล้ว
พอสองดอก
เฮ้ยสองดอกก็เอา สองออกสองดอกก็หมานคือเก่าอุ้ยดอกกำลังงามเนาะ
แม่นจากกำลังมื่นตา
อุ้ยจังสี่แม่
แต่ว่าแม่งบ่กินเลย
เนาะ
งามแฮง
งวดนี้ โอ้ย
บอกบอกบอกว่าวิดความอยู่
เออว่า
เอาแมงมากินว่าซั่น เอาขึ้นบ่ทันเบิด
สองดอก เคลียร์อีกเบื้องข้างๆกันนี่
เอาเคลียร์แล้ว
เพิ่งเพิ่งมันข้าเพิ่น เฮ็ดโจโคอีกเด้ กำลังเริ่มเนาะแต่
อืม เห็ดไข่ดงจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่ดงก็ออกใหม่บัด ปิ่งป่นหอม หอมหอมเลยพี่น้องหอมคือกันกับเห็ดไข่อีกอ่ะ แต่ที่เด็กยายกวนก็บ่เคยกินดอกนี่ เป็นหมูก็พากินอ้าวพออีกแล้วจ้าสามดอก
ดอกงามเนาะ
ก็ใส่อยู่ บอกว่าหลายด้วยเนาะ
แม่น
เห็ดกอจ้ะ โอ้ย แม่อันกิน บ่ได้จ้ะ อีกเลยจ้า สีขาว
เอาถือว่าพ่อได้เก็บอยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ดอกนี้ได้บ่ล่ะนี่ แม่งกิน เป็นไปได้บ่
เอาดอกไปเกียง ไอ้เกียงได้อยู่เนาะ
เนี่ย แต่สีของมันงามเนาะ
นี่จ้ะ
เปลี่ยนแค่น้อยอยู่
โอ้มานี่เด้อ อ๋อไปอยู่ก่อน
แม่น เอามาเอาตามาชมมือ
งามเลยจ้ะ
เงี้ยมัน
เกียบเครื่องตายได้อพี่น้องคนนะ
เงี้ยมัน
เกียบเครื่องตาหรอ
เกือบเครื่องตาล่ะ ถือว่าโศกว่าหมานอยู่เด้มือนี้ก็ได้เนาะ
เอาหกสีสมบานนี่
หมานแล้วมันเนี่ย
มีหลุนมีหลุนพี่น้อง หลุนว่าเขาสิได้อีกบ่เนาะ
แม่น นี่รุ่นนี่รุ่นนี่แกงแท้ละ
อย่าแกล้งแท้ติ โอ้ยลงหมูเขา เครื่องกระตายไปแล้วนี่ติ
โอ้ยบนดอกไงเนาะน้องขาว
อืมเราเก็บดอกไป
หาใหม่เบิ่ง ออกมือใหญ่ๆนี่นะเนาะ
อืม พออีกเลยจ้า
สามดอกเนาะ
แม่น
อ๋อพอได้เล่นอยู่ มืออื่นโอ้ ไม่หัก <laughs> จับใหม่ใหม่ผ้าหัก มืออื่นเฮ้ยนี่คือสิได้รุ่นไปเรื่อยอยู่เรื่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
คือสิได้ เก็บไปเรื่อย
หาตัว ดอกเดียวจ้ะ หมวกเหลือง ปล่อยเลยหมวกแดงเนาะ
อ้าว แม่น โอ้แล้วหมวกแดงก็ออกบาน
ก็เห็นดอกบานหันให้ในเบิ่งเลย มันจะมีดอกจูมบ่เห็น ร่างกายมาหาตัว
ถอน
ก็เลยเนาะ
เออถอนเลย
ไข่ดงจ้ะ
เนี่ยพี่น้องมันบานนี่ ได้สองดอก อุ้ยตัวนี้เรื่องแท้เนาะ
แม่
ได้สองดอก
ให้เป็นการโยงจ้ะ อุ้ยขายาวๆเลยจ้ะพี่น้อง อีกดอกนึงจ้ะ
สามดอกเนาะ
ออกบ่หลาย
แต่เก่าว่ามันออกดอกทวดมั้ยจ๊ะ
อืมก็คือ
แต่เก่าว่ามันออกลายอยู่นี่ เบิดเนาะ
อืมเห็ดปวก
โอ้ดอกงามเลย
ออกดอกเดียว
ดอกกิ้ว ออกดอกเดียว ออกเทิงโพนบาน
สองจุ่ม ลงจากเขามาแล้วจ้ะพี่น้อง
มันแน่นเป็นเกาะเลย
พญาขอนเก็บบักพริก
เห็นบอก
เออเห็นอยู่
เป็นเกาะเลย
แต่ว่ามองมองหนึ่งมองหลายๆนั่นดกดกเด้อพี่น้องแต่ว่า อันบ่ได้ไปจักเทื่อ
เก็บไปหลายกะ เน่าเนาะ
แม่น เก็บไปพอกิน
ไปพ่อได้กิน
หาอีหาอีเอาเอาพ่อไหมพญาขอน
เนาะ
เอาแต่อีสุกๆมัน
พอแล้ว
เก็บไปมันกินบ่ทันเด้
หน่วยใหญ่มันเนาะมันใหญ่มันถือโลน
เนาะ
เสียดายมัน ตรงนี้คนบ่ค่อยเห็น
ออกบ่หลายอีกแล้วพี่น้องก็พอได้แกงอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้เนาะ
แม่น
กำลังเริ่มมาจักเฮ็ดก็ได้ค่ะ เฮ็ดก่อนก็บอกบ่ถือคือกันถ้าเบิ่งไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ว่าทางหน้าจะรวยสิออกหลายบ่
หน่วยสุกก็มี
ส่วนแถวความเมฆเคยออกดี บ่ได้ไปจ้ะ เห็นห้อยรถเพิ่นไปหลายอยู่ มาขึ้นมาซ่อมมันทั้งเขาก็บ่ปานใด ก็พอได้แกงอยู่
เห็นบางสีดีเพชรจะได้นี่
นี่ก็สมพักบ่
โอ้
ไม่ลืมมันเด้ออันนี้นี่มันสุก อย่าลืมคนจ่องเด้อ
มันถูกสิบบาทเท่านี้ไปซื้อเขาก็ได้ คิดไปเรื่อย
เงินวันบ่ตายเนาะอยู่ทั้งอยู่ทั้งสูงเนาะอยู่ทั้งเขาเนาะ บ่ตายเลยพี่น้องอยู่ทั้งเขา
ๆแต่เงินเนาะ
อืมตั้งแต่เงินแห้ง แห้งแห้งขนาดถือฝนมันยังเขียวขึ้นเลย ปีนี้ยายกรบ่ได้ปลูกผักปลูกหยังเลยพี่น้องบ่ได้ปลูกแตงเจ้าเลย
ถ้าจะยาก
ยาก ไม่ได้นี่ ที่ปลูกปานนี้ ช่วงฝนมาเฮ็ดก็ออกบานเนาะ
แม่น
เราก็เลยบ่ได้ปลูก กินบักพริกต้นเก่านี่ล่ะ ก็พอได้กินอยู่ จังมือได้ล่ะหันเฮ็ดบ่ เฮ็ดออกห่างๆพุ่นล่ะพี่น้อง
ไป
บ่มีให้เก็บพุ่นล่ะยังสิไปเบิ่งบักพริกเนาะพี่ก่อน
อืม
ย่างลงเขาดิพี่น้องนะ จะสูงบ่สูงพุ่น เกี่ยวลงไปพุ่น
โอ้มือน ฝนกระตก
พี่น้องมาสรุปยอดเฮ็ดจ้า ฝนตกห้ามเนาะหันเนาะ
แม่นฝนตกค่ำ
เปียก
ฝน
พากันมาล้างไม้ล้างมืออยู่ในน้ำจ้ะ
ผลงาน
ได้ใกล้เครื่องมาแน่เนาะ
แม่น
เป็นเฮ็ดละโงกเหลืองละโงกขาวจ้ะพี่น้อง
ที่ว่าถูกว่ามามีได้หมด
พอได้อยู่เนาะมื้อนี้เนาะ
เกือบเต็มตาเลย
เฮ็ดไข่ดงก็มีเฮ็ดเฮ็ดขาหนุ่งก็ได้สองดอก
ได้หลายก็เมื่อวานเนาะยายเนาะ
แม่นะแล้วก็ว่านอยู่จ้ะพี่น้อง
ถือว่า
แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปแถวหมู่บ้านนี่เนาะ
แม่นถูกๆมันมัน
หาแถว แถวไกลๆเนี่ยพี่น้องเอา คลิปนี้ก็สิลาพี่ละน้องนะจ้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะพี่น้องกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel นี่ นี่ก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ถ้ารุ่นไปเรื่อยๆเนาะว่ามันสิออกหลายขึ้นบ่เนาะ
แม่น
เพราะว่ามันกำลังเริ่มจ้ะพี่น้อง
ว่ากะพอได้อยู่เนาะ
จ้า
พอเริ่มขึ้นไปเรื่อยๆไปบาย
ก็ได้เกียงอยู่จ้ะ มา